เมื่อหลายวันก่อนนะคะอาจารย์ทยามีแชร์พวกเราวิธีการทำงานดีไซน์ผ่านสตูดิโอนะคะใน Creative Fabrica ไปนะคะแล้วก็มีถามเข้ามาว่าอาจารย์น่าสนใจมากเลย Creative Fabrica เนี่ยทำอะไรให้เราอื่นอีกได้บ้างนะคะวันนี้ก็จะมาเล่าให้พวกเราฟังนะคะว่านอกจาก ไอ้เจ้าสตูดิโอแล้วเนี่ยเราสามารถสร้างงานดีไซน์ของเรา ผ่านทาง Creative Fabrica ยังไงได้บ้างนะคะมาดูกันนะคะอาจารย์จะเริ่มที่ตัวนี้นะเรามาที่หน้าจอนะคะแล้วก็ถ้าใคร register ก็จะ ใช้ แบบ freebie นะอยู่ตรงนี้เนาะ freebie ก็ใช้ได้นะคะก็ดูเงื่อนไขนิดนึงนะคะว่า เราสามารถใช้เนี่ยเพื่อการค้าได้ยังไงบ้างนะแล้วที่สำคัญนะหลักๆเราไม่สามารถเอารูปภาพเนี่ยมาใช้นะถ้าใช้แบบฟรีนะคะเราไม่สามารถเอารูปภาพตรงๆเนี่ยไปขายได้เลยนะเราต้องเอามาจัดแต่งองค์ประกอบอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะโอเคถ้าไม่อยากโดนแบนนะในหน้าร้านของเราโอเคอ่ามาดูสิ่งแรกนะคะเข้าไปที่ creative fabrica dot com นะเราจะมาดูที่ฟอนต์นะคะฟอนต์ในการใช้ถ้าเราจะใช้ใน T-shirt นะถ้ามีคำ quote หรือว่าคำที่เราอยากใช้ที่ที่มันเป็น inspiration หรือว่าเป็นคำอะไรที่เด็ดๆเก๋ๆอะไรแบบนี้อยากใช้เนี่ย เราใช้ display font ค่ะ ซึ่ง display font มันจะเป็นอะไรที่แบบ เจ๋งๆอ่ะตัวแบบโดดเด้ง <laughs> โดดเด้งแล้วนะอาจารย์ชอบใช้คำนี้มันจะดูโดดเด่นนะคะซึ่งสังเกตดูนะอย่างไอตัวเนี้ย stack ใช่ไหม เรา ใช้ในสตูดิโอเนี่ยเราใช้ได้ฟรีจำได้ไหมถ้าจำกันได้เนาะในคลิปที่อาจารย์ทำให้ดูเนี่ยเราทำเป็น curve แบบนี้ค่ะแล้วเราก็สามารถทำเล่นลูกเล่นอะไรแบบนี้ได้เช่นกันนะก็ไปใช้ในสตูดิโอได้นะคะเนาะก็ดูเก๋นะคะเนี่ยเห็นไหมเราสามารถใช้ในนี้ได้เลยอันนี้จะคล้ายๆของ ของเล่นเด็กอะเนาะโอเคนะก็เนี่ยมีฟอนต์อะไรให้เราเลือกใช้มากมายเลยเห็นไหมคะเนาะ ก็น่ารักดี Wavy Stack ใช่ไหมถ้าคิดไม่ออกมีคำอะไรเงี้ยก็เอาฟอนต์เขาเนี่ยไปใช้ได้นะ โอเคอ่ะหนึ่งเรื่องนะในเรื่องของฟอนต์สองนะ image ถ้าเราต้องการรูปภาพที่เป็นกราฟิกหรือว่า พี เอ็น จี อะไรแบบเนี้ยเราก็มาหาดูในนี้ได้นะคะถ้าสมมติว่าซื้อแล้วก็ซื้อถูกต้องเนี่ยก็สามารถใช้ได้ในนี้ก็จะมีนะเดี๋ยวลองดูซิ เอ ไอ generate เนี่ยเขามีอะไรขายเราบ้างนะ ก็จะมี เยอะแยะไปหมดเลยนะให้เราเลือกเห็นไหม นะก็ดูเป็นไอเดียนะคะสำหรับคนที่จะเอามาตกแต่งเป็นองค์ประกอบของเรานะคะ เนาะ โอเคอ่ะมาเรื่องต่อมานะคะก็คือ Spark Spark จะเป็นการ create รูปภาพนะ อย่างนี้ถ้าเราต้องการจะ create รูปรูปภาพนะมันจะทำงานคล้ายๆกับหลายๆที่เนาะทุกวันนี้เราใช้ เอ ไอ generate ภาพได้เยอะอยู่นะก็ลองไปเล่นกันดูนะคะอันนี้ก็ create รูปภาพได้ create art เนี่ยค่ะเนี่ยถ้าจำกันได้นะใน Studio ใช่ไหมคะเขาจะมี template ให้เราก็ใส่คำเข้าไปว่าเราจะเอา ใส่ prompt เข้าไปนะคะ แล้วก็จะเอาแบบไหน น่าจะเป็น coloring page หรือว่า water color เนี่ย แบบนี้อาจารย์จะชอบ color water color นะ อันนี้ก็จะมีในหลาย ๆ แอปนะ ก็มีเพื่อนๆ create นะ ทั้งแบบฟรีแล้วก็ไม่ฟรี เยอะแยะนะ เป็นไอเดียให้เราได้ดูนะ แล้วที่สำคัญไฟล์ที่ได้มาเราก็เอามา scale up scale ก่อนนะอ่ะก่อนจะไปต่อนะคะ อาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครเรียนแบบเจอตัวนะ หลายคน request มา แต่ว่าเราต้องการเพื่อนนะคะเข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ รับจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้ก็มีเข้ามาจองมาหลายท่านแล้วนะคะ ก็รีบจับจองนะคะสำหรับคนที่สนใจแล้วก็อยากให้อาจารย์ช่วยโค้ชแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้ในการทำ keyword ในการคอมเมนต์รูปภาพใส่คำอะไรวิธีการค้นหาเนี่ย ทุกวันนี้เรามี เอ ไอ อาจารย์จะพาไปทำทุกอย่างให้คุณเห็นจนคุณขายได้นะคะ ปรึกษากันตรงนี้ได้เลย แล้วที่สำคัญนะคะ เรียนจบแล้วเนี่ย เจอตัวแล้วเนาะ โค้ชให้หลังไมค์ได้ แล้วที่สำคัญคุณได้คอร์สออนไลน์ไปเรียน ฟรีๆ สองคอร์สเลยนะคะ คอร์ส Print on Demand แล้วก็คอร์ส Etsy ซึ่งอาจารย์ขายในเว็บไซต์เนี่ย ราคาไม่ใช่แบบที่คุณเรียนแบบเจอตัวนะคะ เนาะก็สนใจก็ทักมานะที่ ไลน์ at at Taya Academy รับจำนวนจำกัด แล้วก็ถ้าพร้อมก็โอนเงินหรือว่าบัตรเครดิตอาจารย์รับตรงนี้ด้วยนะคะ ก็ทักมานะคะ โอเค มาต่อกันนะคะ Creative Fabrica นะ อาจารย์จะพาไปดูในสิ่งหนึ่งที่คิดว่าไม่น่าจะมีหลายคนรู้แล้วก็ใช้นะ เพราะว่าอาจารย์ก็สงสัยไอ้คนเหล่านี้เขาทำได้ยังไงนะ มันคือ Shape Cloud ค่ะคุณ ลองเข้ามาดูนะ ถ้าคุณคิดอะไรไม่ออก เอ้ย ฉันอยากได้ไอ้สิ่งเหล่านี้ แล้วก็ทำคำนี้ให้มันเป็นรูปอะทำยังไงนะ ไม่ต้องคิดเยอะเราใช้สิ่งนี้ช่วยค่ะ เขามี เอ ไอ ช่วยนะ อ่ะ อย่างนี้เขามีคำพูดใช่ไหม Shape Cloud อันนี้เป็นคำเนาะ ถ้าสมมุติเรามีคำที่เป็น inspire นะ ฉันอยากจะใส่ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูนะลบไปให้หมด สมมุติว่าเราไปให้ ChatGPT หรือว่าใครเนี่ย ช่วยคิดให้ว่าฉันอยากได้คำที่มัน inspire นะ อาจารย์สมมุติว่าได้คำว่า love มาแล้วนะ ก็หนึ่งคำนะ แล้วก็คำว่า believe L I E V E อ่ะ believe หนึ่ง แล้วก็ love เอ่อ believe trust อ่ะ สมมติเป็นคำดีๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ที่ว่า inspire คนแบบนี้ สมมติตัวอย่าง สาม ตัวนะคะ แล้วเราก็ไล่ลงมาด้านล่างค่ะ เราอยากได้ shape แบบไหนนะ ถ้าอันนี้เป็นหัว เป็น เป็นรูปคนใช่ไหม ถ้าเราอยากได้เป็น star นะ เป็น star อันนี้อาจารย์จะลองดู animal ไม่เอาเนาะ เราก็ลองเลือกดู basic มีอะไรให้เราเลือกบ้างนะ basic ก็มีรูปหัวใจ star อาจารย์เลือก star แล้วกันเนาะ ลองดู อ่ะ เอาเพชรดีกว่าเนาะ ใจเพชรนะ โอเค ทีนี้ถ้ามีฟอนต์นะ เราก็เลือกได้ แต่อันนี้อาจารย์จะใช้ basic ของเขาก่อนนะ เพื่อให้เราได้เห็นไอเดีย แล้วก็ไปต่อยอดได้นะคะ blue อ่ะ เอาสี blue ไหม อันนี้อยากได้สีออกเขียว หรือว่าถ้าใครอยากได้หลายสีนะคะ ก็ schema อยู่ที่นี่นะ ก็เลือกโทนได้เลยว่าจะเอาโทนแบบไหน แต่อาจารย์ใช้ซิงเกิลนะ ถ้าใครอยากได้หลายโทนเป็นหลายสีก็ลองเลือกดูนะคะ มีหลายเฉดหลาย palette ให้เราเลือกนะ อาจารย์จะทำเป็นตัวอย่างเป็นซิงเกิลก่อนนะ อ่ะ ลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม เรามาดูพร้อมกัน เห็นไหมคุณ เขาทำให้เราเสร็จแล้ว เจ๋งไหม แล้วเราก็เอาไปใส่เสื้อนะ ดาวน์โหลด แล้วก็ไปใส่ในเสื้อยืดดีไซน์ของเราได้เลยนะ อันนี้ก็ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่คุณสามารถทำ artwork ไปขายได้แล้วนะ ไม่ต้องไปคิดไหนไกลเยอะแยะ โอ๊ย ฉันต้องเอาภาพองค์ประกอบอะไรมาใส่มากมาย ยังไม่ต้องคิด ถ้าสมมุติว่ายังไม่มีไอเดียหรือว่ายังไม่ inspire อะไร เนี่ยทำอย่างเงี้ย คุณก็สามารถไปต่อยอดได้แล้วนะคะ อ่า แล้วก็สุดท้ายนะ ไปต่อนะคะ ถ้าคุณคิดไม่ออกเลยก็มา POD จ้ะ เลือกดูซิว่ามีอันไหนที่มันเหมาะกับเรา แล้วก็สามารถซื้อนะ ไปใช้ได้นะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยก็ดูเงื่อนไขอย่างนี้ ก็เอารูปของเขาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวลองให้ดูเนาะ เนี่ยไปใช้ในเสื้อทีเชิ้ตขายได้นะ ขายใน Etsy อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ขายได้แล้วนะ หรือว่าเอาไปตกแต่งอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วแต่คุณเลยนะ เพราะว่าภาพที่โหลดได้เนี่ยมันก็จะเป็นสิทธิ์ของเรา แล้วก็ดูเรื่องของการใช้สิทธิ์นะว่าใช้ได้แค่ไหนเนาะ โอเคเนี่ย อันนี้อย่างอันนี้ commercial full พี โอ ดี usage allow ก็คือใช้ได้นะ POD เนี่ยใช้สิทธิ์ได้หมดเลย สามารถเอาไปขาย commercial ได้เลยนะ เป็นสิทธิ์ของเราใช้ได้นะ ก็ดูดูเนื้อหาตรงนี้ด้วย เอาละหลายคนน่าจะได้ไอเดียนะคะ ในการไปต่อยอดทำงาน Print on demand นะ งานดีไซน์บางอย่าง แค่ simplify ทำให้มันง่าย minimalist ไว้ก็เพียงพอแล้วนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้ไอเดียอะไรก็ลองเริ่มลงมือทำไปก่อนนะ ทุกอย่างสำคัญที่การลงมือทำนะ ถ้าไม่เริ่มลงมือทำคุณก็จะไม่รู้หรอกว่าจะต้องไปทางไหนต่อนะคะ แล้วที่สำคัญทำด้วยความสุขความรักนะคะ ส่งยิ้มให้เพื่อนๆของคุณแล้วก็ตัวคุณด้วยนะคะ ลากันไปก่อนในคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบาย